สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตี๋ซาช่านะครับ วันนี้เรามาถึงที่บ้านหนองโกนะครับ ก็ต้องมานี่เลยครับ แวะมาสวนอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่เราจะมาทำคอนเทนต์ นะครับ เราก็มา เหมือนเดิมครับ มาแวะมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านก็ มันไม่ใช่ด้านข้างสิจะเป็นเอ่อป่ายางนะครับ ของลุงผมนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ เข้าไปนี่ครับ ไปดูนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็จะมีแต่ มีแต่ยางพารานะครับ ก็มีแต่ยางแหละไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ติดตานะครับ เตรียมส่งเมื่อรอบที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้ไปร้อยเอ็ด ไปนี่แหละ ไปลงหลุมนะครับ ได้เงินเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ มันออกมาเป็นก้านแล้ว นี่ครับ มันออกมาเป็นก้านแล้ว ครับติดตาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูฝั่งนู้นนะครับ เราจะไปตรวจสอบกันนะครับ นี่ครับก้านมันยัง มันมันตอนนี้มันใบอ่อนอยู่นะครับ ถ้าเป็นในพวกนี้ใบมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อ กันแดดมานะครับ มันก็ร้อนนะครับ จะทำให้หน้าไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูในนั้นนะครับ เราจะไปดูว่า ยางที่เราเอามาไว้ตรงนี้เนี่ย มันยังขาดเหลืออะไรไหมผมคิดว่ามันมันหมดแล้วแหละ ผมก็จะพาเดินดูเฉยๆครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้กับช่องตี๋ซาช่าแล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ วันนี้พามาเดินชมยางครับ รถโคจรไปมาเยอะครับ รถโคจรไปมาเยอะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานครับ เราก็เพิ่งเจอครับ นี่เพิ่งเอาเป็นคลิปใหม่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็นี่ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู นี่ครับก็ติดตานะครับนี่ลักษณะ ติดตานะครับ เราก็จะเอาถุงมา มัดใส่กับก้านใบมันครับอู้กล้อง เมื่อกี้ ร้อนมากครับ มันอยู่ตรงนี้ร้อนมากครับ เห็นไหมครับ เป็นแถวเลยครับ แล้วพอทำนี้เสร็จนะครับ พอเราเอาถุงมาติดเสร็จเนี่ย เราก็จะตัดก้านมันครับ ลักษณะในการตัดก็คือเราจะตัดตรงนี้ด้านบนนะครับ ไม่ตัดตรงด้านล่าง เพราะว่ามันจะไปโดนอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้อะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเกษตร นี่ครับ ก็นี่ก็ตัดประมาณตรงนี้ครับ ตัดไปครับ แล้วก็พร้อมเอาไปไว้ด้านหน้าครับ วิธีการนะครับที่เริ่มต้นทำยางแบบนี้วิธีการขั้นตอนขั้นแรกครับ เราวิธีการมันไม่ใช่แบบนี้ครับ อันดับหนึ่งนะครับ ให้เราซื้ออุปกรณ์มาครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรกระจอบนะครับ แล้วก็เสียมนะครับ แล้วก็เครื่องตัดหญ้านะครับทำไมต้องซื้อเครื่องตัดหญ้ามา ก็เพราะว่าเวลาสมมุตินะครับนี่เห็นไหมครับหญ้ามันโดนครับ เราก็ต้องมาเตรียมตัวตัด แล้วก็ถ้าเอาเสียมกระจกมาใส่เนี่ยมาขุดเนี่ย ถามว่ามันเหนื่อยไหมเหนื่อยครับมันเหนื่อยเท่าการตัดหญ้าก็เหนื่อยครับ แต่ว่าการตัดหญ้าเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ ขั้นตอนในการเอาการติดตาเนี่ย มันยังไม่เริ่มใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าวิธีขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยทำยังไงครับ ผมก็ได้ทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูครับโอ้ยนี่ก็เป็นถุงนะครับที่เรากรอกนะครับกรอกใส่จำนวนก็ร้อยกว่าถุงครับนี่ก็รอบที่แล้วก็ได้ขุดหลุมแล้วก็ลงนะครับ เอามาลง พอลงเสร็จนะครับ เราก็เอาเมล็ดยางเนี่ยมาปลูกใส่กับถุงนะครับ ก็มันผมก็ไม่ค่อยเกี่ยวไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเกษตรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้เก่งผมก็มีเวลาว่างนะครับ ก็มาทำช่วยลุงป้านะอามากรอกถุงครับ นี่ก็เป็นถุงเก่าของผมแล้วก็ของยายผมนะครับมันเหลือนี่ครับ พอกรอกเสร็จเราก็ต้องไปหาที่ที่ลงเองนะครับ แบบไปหาพื้นที่แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมก็ได้เอารถแมคโครมาขุดนะครับ แม่กับป้าเอามาขุดแล้วเราก็จะเอาถุงพวกนี้แหละ น่าจะไปลงนู่นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่จะลงแล้วครับ ก็เออก็น่าจะกรอกดินนะครับ ก็กรอกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าก็ให้กรอกกรอกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไปวางครับ มาจัดเรียงนะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะการกรอกนะครับ ดินก็จะเป็นประมาณนี้ครับทำไมทำไมต้องกรอกเต็ม เพราะว่า ถ้ากรอกเต็มจนเกินไปเนี่ยมันจะ แต่ว่าดินบางดินที่ผมกรอกไปเนี่ยมันจะ เป็นเอ่อ อะไรวะดินมันจะไม่แน่นนะครับดินมันจะไม่เสมอกันมันจะทำให้ถุงมันหลวมได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องกรอกเต็มนะครับนี่ก็ผมก็กรอกนะครับกับยายผมนี่ ลักษณะการเต็มถามว่ากรอกเต็มได้ไหมได้ครับแต่ต้องเช็คดูดีๆว่าดินมันเสมอกันไหม เพราะถ้าสมมุติว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากรอกเสร็จไอ้ตรงเห็นไหมครับไอ้ด้านล่างตรงนี้ครับที่ผมเขย่าตรงนี้ ดินมันจะรู้สึกว่าตรงนี้นะครับมันเหมือนแบบดินไม่ติดกันนะครับก็คือดินไม่แน่น เราก็กรอกแล้วเราก็ทุบลงกับพื้นนะครับทุบเบาๆแรงนิดนึงก็ยังดีครับไม่ต้องเอาแน่นมากจนเกินไปครับอันนี้เราก็จะเตรียมผลิตไว้ครับ นี่ครับรถเทดิน เยอะมากครับ เยอะมากนะครับ แถวนี้ไม่มีปัญหาครับรถเทดินวิ่งเยอะครับโอ้ผีเสื้อครับเต็มหมดเลย ดูดิครับ ไปไหนโอ้ถ่ายไม่ทันนะครับ มาดูกันต่อครับ นี่ ร้อยกว่าต้นครับ เฮ้ยไม่ใช่ร้อยกว่าถุง พอเสร็จเราก็จะเตรียมขุด หลุมแล้วก็เอา ถุงที่เรากรอกจำนวนพวกนี้เนี่ยไปหาที่วางใส่เองเดี๋ยวเราจะไปดูยางกันต่อครับ นี่อันนี้ก็ได้ลงไปก่อนหน้านี้ อันนี้นะครับก็เป็นดินที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละไอ้ดินที่กรอกครับก็เป็นดินเมื่อกี้นั่นแหละ เราก็รอหาเมล็ดอะไรมันมาใส่เอานะครับก็ มันไม่มีที่จะลงแล้วครับก็ต้องเลยเอามาวางไว้แบบนี้ครับมันมันไม่มีที่จะลงจริงๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มั่งป่าออกหมดแล้วแหละครับก็ รอถุงไปลง นี่ครับต้น ผักติ้ว กินได้ครับเป็นอาหารกินได้กินกับลาบก็ได้กินกับส้มตำก็ได้ครับอร่อยมาก สิ้นสุดเขตของพื้นที่ครับโอ้ผมเจอตั๊กแตนครับ เห็นไหมครับ ตั๊กแตนมันเปลี่ยนสีปกติตั๊กแตนในตัวนี้ครับจะเป็นสีม่วงก็ได้นะครับสีเขียวก็ได้นะครับผมเคยเจอสีม่วงเป็นครั้งแรกนะครับที่ร้อยเอ็ด เยอะมากครับอันนี้เป็นตั๊กแตนนะครับผมแต่ผมจะไม่จับมันครับปล่อยเข้าไป เดี๋ยวผมจะพาถ่ายสัตว์นะครับถ้าเจอสัตว์ตรงไหนเราจะถ่ายด้วย ส่วนมากก็เจอแต่มดนะครับส่วนมากนี่ผีเสื้อ ผมบอกเลยว่าผมถ่ายผีเสื้อแทบไม่ทันครับ นี่ครับ เห็นไหมผีเสื้อ บอกเลยว่าผมถ่ายผีเสื้อแทบไม่ทัน ต่อครับไปต่อ เยอะมากครับผีเสื้อเยอะมาก ถ่ายแทบไม่ทันนะครับ มือผมอาจจะไม่ไม่ค่อยนิ่งและกล้องจะอาจผลกระทบ มันจะเป็นแบบผลกระทบเสียนะครับ ก็คือแบบกล้องอาจจะ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่มีเงินลงทุนนะครับ นี่ สปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์ก็เอาไว้รดยางครับ เวลามันร้อนนะครับ เราก็ไปเปิด อะไรวะ คันอ่าวนะครับ แล้วก็สปริงเกอร์ก็จะทำหน้าที่ มันเองนะครับ ก็มันก็จะหมุนอย่างนี้ครับ หมุนอย่างนี้ แรงครับแรง หมุนไปอย่างนี้ ไปเรื่อยๆครับ พอเรา พอเราไม่อยากรดมันเสร็จแล้วมันก็จะหยุดนะครับ เกษตรกรนะครับ ก็แบบนี้ครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ มันจะทำให้ใบยางครับ อาจจะก้านมันอาจจะดูไม่ดี หรือว่าอันนี้คือความคิดผมนะ แต่ว่าถ้าที่จริงทางเกษตรกรเขามีคำตอบที่ถูกกว่านี้กว่าผมอีก อันนี้คือความคิดของผม คือ ลักษณะ นี่ผมเจอใบนี้แล้ว อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ลักษณะใบมันจะเป็นแบบนี้ใบจะไม่สวย ไม่สวยครับ ลักษณะที่ต้องมีสปริงเกอร์ก็คือทำหน้าที่รดใบยาง แล้วก็รดแบบเหมือนเรารดน้ำต้นไม้ แต่ว่าถ้าเราไปรดต้นไม้ก็จะตายใช่ไหมอ่า เราก็ต้องทำหน้าที่นะครับ เพราะว่ามันร้อนด้วยครับ ช่วงนี้ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปแถวนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเดินไปนู่นนะครับ มันไม่มีอะไรแต่ทุกคนก็มียาง นี่เดินแม่งมาแถวนี้เลย ขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็ก อันนี้มันเป็นใบที่ไม่อ่อนนะครับ เป็นใบที่แข็งนะครับ มีไม่เยอะจะมีขี้เหล็ก มีอ้อย มี ผักติ้ว แล้วก็มี มะพร้าวครับ มีขนุนนะครับ ขนุนจะอยู่ ฝั่งด้านในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหันกล้อง ขนุนจะอยู่ฝั่งด้านในนะครับ ก็ ที่ผมยืนตรงนี้ก็มีแค่ยางพารานะครับ ไปเดินต่อครับ นี่ผมเพิ่งเจอ ผมเพิ่งเจอต้นอันนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไร แต่ลักษณะมันเหมือนต้นเออมันสับปะหลัง เดี๋ยวเอาให้ดูครับ นี่ผมเพิ่งเจอ มีกี่ต้นวะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ แถวนี้น่าจะเยอะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้นอะไร แต่ผมยังไม่ได้ถามลุง ผมเพิ่งเห็น เอาเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีหนึ่ง ต้นอ้อยนะครับ แล้วก็สองขนุน แล้วก็สามมะพร้าวสี่ยาง แล้วก็ต้นกระติ้ว มีเยอะกว่านี้ครับที่ผมไม่รู้ อ๋อ แล้วก็หน่อไม้ครับ หน่อไม้เนี่ยไม่ได้ทำขายครับ หน่อไม้เนี่ย ทำกินนะครับ ถ้าจะทำขายก็จะมี เฮ้ย ไม่ใช่ ทำขายมันเกี่ยวกับอาหาร ขี้เหล็กก็เป็นอาหารนั่นแหละครับ ก็ ขี้เหล็กเนี่ยก็จะเอาไปส่งที่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นรถไฟ รถ รถอะไรล่ะ รถทัวร์ครับ อันนี้ กระติ้วก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นพวกสายอาหารทั้งนั้น แล้วก็ไปส่งกรุงเทพครับ ถ้าเป็นพวกยางพาราเนี่ย ไม่ว่าจะไปส่งที่อำเภอ ไปส่งที่ จังหวัดอะไร แต่ส่วนมากที่ผม เท่าที่ผมรู้นี่คือความคิดของผมนะ เท่าที่ผมตอนเด็กๆผมได้ช่วยลุงเนี่ย เท่าที่ผมรู้เนี่ยคือเอาไปส่งแค่อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนาเยีย อำเภอนาสวง อะไรก็ว่าไป เออ แล้วก็พี่บูนอะไรก็ว่าไปครับ เท่าที่ผมรู้ ครับ ผมอยากเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดตรงนี้มาก แต่ว่าถ้าแบบมีความฉลาดเฉลียวฉลาดหน่อยก็ มันจะสามารถเอาดินที่เราก่อตรงที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย เอามาลงตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้พื้นที่เรากว้างขึ้นด้วยนะครับ โอ้ยผมเจอผีเสื้อ ผมเดินค่อยๆเดินไป เห็นไหมฮะ รู้สึกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ผีเสื้อ ปีกของมันเนี่ยเหมือน กลมไม่ใช่ดิ ปีกของมันเนี่ยกลมกลืนกับใบยางของลุงผมมาก สีเขียวเหมือนกันเป๊ะ ครับค่อยๆ เห็นไหมครับ กลมกลืนมาก แต่เอาที่แน่ๆก็คือไอ้ด้านล่างตรงที่เป็นสีน้ำตาล ไม่ค่อยกลมกลืนเท่าไหร่ครับ อุ้ยมันมีสองตัวครับ มันน่าจะผสมพันธุ์กันครับ ผีเสื้อ ไปครับ เห็นไหมครับ มันน่าจะผสมพันธุ์กัน โอ้ สีสวยมาก กลมกลืนกับยามาก ผมนึกว่าตรงเอสีน้ำตาลนี่จะเป็นแค่ปีกของผีเสื้อนะครับ ของไอ้ตัวที่เป็น ที่มีปีกสีเขียว แต่ที่ไหนๆที่แน่ๆก็คือผมดูไปดูมา มันมีสองตัว น่าจะผสมพันธุ์กันไหมก็เป็นตัวลูกตัวเมียครับ ผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆน่าจะผสมน่าจะผสมพันธุ์กันครับ เห็นไหมครับ ไปไปต่อครับ ไปแล้วครับ สีกลมกลืนมากครับ เห็นไปแล้วครับ ไปอยู่ตรงต้นขี้เหล็กฝั่งนู้นแล้ว เอา มีอีกตัวครับ ไวมาก ไปต่อครับ อยากเคลียร์ตรงนี้มากเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์ตรงนี้ออก ไม่ว่ามันจะมีต้นอะไรก็ตามเนี่ยมีอีกแล้วครับต้นนี้ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใกล้ๆนี่มันคือต้นอะไรวะ แต่ผมไม่ได้ถามดูมันเหมือน เออเท่าที่ความคิดของผมนะ ลักษณะมันเหมือนต้นมันสำปะหลังมาก แต่ว่าถ้าจะเคลียร์ตรงนี้ต้นนี้กับต้นกล้วยเนี่ย มันก็จะไปกันหมดนะครับ แต่ถ้ายังไม่ปลูกนี่ถ้ามีหญ้าอะไรก็ดีครับ ถ้าเราเอาออกนี่คือรกเฮ้ยคือดูแบบเกลี้ยงมากครับสะอาดแล้วก็เราจะก็จะสามารถเอายางที่เรากรอกตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ได้ครับ ต่อครับเจออีกแล้วครับ ผีเสื้อ ตรงนี้ผีเสื้อเยอะมากครับ นี่เจอแล้ว มันเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ธรรมชาติของมันนะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้ครับ ผีเสื้อมันผมควมเอาความคิดของผมนะ มันจะชอบอยู่ตามต้นไม้นะครับ ตามกิ่ง กว่าจะเกิดมาเป็นผีเสื้อได้เนี่ย มันต้องเป็นหนอนก่อนนะครับ ผมขอบอกว่าถ้าผีเสื้อจะเกิดเนี่ยต้องเป็นหนอนก่อน คงรู้จักหนอนใช่ไหมครับ หนอนผีเสื้อที่เขาเรียกกันนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาถ่ายธรรมชาติไปด้วยครับ ก็มาดูนี่ก็น่าจะเป็นเมื่อกี้ฝนตกครับ แต่ก็ตกไม่แรงครับเมื่อกี้โอ้เสียงจิ้งหรีดร้องครับ โอ้ผีเสื้อ เป็นบางครั้งผมก็ถ่ายไม่ทันครับ ส่วนมากถ่ายไม่ทัน มือผมต้องช้าๆครับไม่เร็ว เยอะมากครับผีเสื้อ แต่ผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวขอหันกล้อง แต่ผมจะโฟกัสไอ้ตัวที่ผมที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ สีมันสวยมากกลมกลืนกับใบยางมากครับ กลมกลืน แต่ที่ไหนได้ครับไอ้ตรงสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ปีกของมันนะครับ ก็มันมีอีกตัวนะครับ ก็น่าจะผสมพันธุ์ไม่ก็มีตัวลูกนะครับ ไม่ก็ตัวเมียผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันเหมือนจะหอบลูกหอบเมียไปอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ผมเห็นสองตัวครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวสีน้ำตาลเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียหรือว่าจะเป็นตัวลูก แต่ที่แน่ๆมันมีสองตัวนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้เจอกันโอกาสใหม่ครับ สวัสดีครับ